สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล กรีดยางตอนสายๆครับ ยางสวนวังซ้งพี่น้อง มาฮอดก็สายๆแต่ที่ฮอดสวน เป็นสายเหรอ ไป9 โมงเหรอ เพิ่งดูบัดนี้มาเจอสภาพอย่างนี้จังได้ขี้มูกขี้ตามาดูนะขี้มูกขี้ตา ซ่าอีกเพิ่มความซ่าเข้าไปพี่น้องเอ้ย ขี้ลายตื่นตดเหม็นนะพี่น้อง มากรีดกรีดสาย ดูมัน อีกอีก โอ้ยตัวใดก็ได้ มาได้เด้อออกพี่น้องขี้เส้น ห้าวหยังห้าวหยังนี่ ตัวนี้กรีด หนึ่งพักสอง กรีด1 วันพัก2 วัน เพราะว่าบ่มีเวลา กรีด สวนใหญ่อยู่ ครบรอบสวนใหญ่เลยจัง ได้มากรีดวังซ้ง เลยไปกรีดหนึ่งพักสอง ก็เลยเป็นดังสิเห็นเนี่ย อะเนี่ยอยู่ในนี่นะ โอ้ย เออขี้เส้นพี่น้อง ตัวละขีด มึงเนี่ย เพิ่มท่าความยากเข้าไปอีก โอ้ย เอาฝากนะพี่น้อง ฝากช่องนะครับ ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีครับ ขอบคุณครับ